เพื่อนๆจ๋านี่ก็เป็น ลูกบ๊วยนะจ๊ะที่แม่ต่ายไปเก็บมาจากบ้าน คุณโฮริ นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเนาะเอา ขั้ว ตรงนี้ออกนะจ๊ะ ตรงนี้ออกไปแล้วเนาะ เขาบอกถ้าเกิดเนี่ยก็คือขั้วตรงเนี้ย เราจะต้องแคะออกนะจ๊ะแคะออก ก็เอาไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้นี้ก็ได้
うん。これ
竹串とか、
ヘタ。うん、これ、
あれで。
これでな。
結構手間かかるのね。
こうこう。俺らはもうこう指で取るけど。
うん。
な。
ท่านผู้ชมจ๋าเพื่อนๆจ๋านี่ก็เป็นวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำ เหล้าบ๊วยกันนะจ๊ะ เหล้าบ๊วยญี่ปุ่นเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะจ๊ะ ง่ายๆสไตล์ญี่ปุ่นนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าหลังจากที่เราเนาะล้าง บ๊วยนะจ๊ะ 3-4 น้ำเรียบร้อยแล้วคือ สะอาดแล้วเราก็ เอามาใส่ ตะกร้าแล้วก็พักสะเด็ดน้ำนะจ๊ะสะเด็ดน้ำเนาะ ล้างสะอาดแล้วก็เอามาพักสะเด็ดน้ำหน่อยนะจ๊ะนะ นะจ๊ะきれいに洗ったらもうざるで入れといて、あと水落とします。落とします。แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเช็ดกันนะจ๊ะ เช็ดเป็นลูกเป็นลูกเลยนะเพื่อนๆจ๋า ก่อนที่จะทำอ่ะพูดถึง ทำครั้งแรกอุ้ยขั้นตอน พูดถึงก็ เนาะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่ เพื่อนๆจ๋านี่ก็เป็นลูกบ๊วยนะจ๊ะ ที่เราเก็บมาแล้วก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว2 กิโลนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะนำมาผึ่งกันเนาะนำมาผึ่งแล้วเราจะเช็ดกันเป็นลูกๆเลยนะจ๊ะ ก็แม่แต่ก็จะใส่เนาะ เรียงในกระด้งแบบนี้ นะจ๊ะ ผึ่งให้แห้ง ในที่ร่มเนาะ ไม่ต้องเอาตากแดดนะจ๊ะ ผึ่งในที่ร่ม ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค เรามาลงมือเช็ดกันดีกว่าจ้ะ ก็เช็ดเป็นลูกแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ย โอเคจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบ๊วยที่เราผึ่ง แล้วก็เช็ดแห้งเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะนำไปทำเหล้าบ๊วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะจ๊ะ เพื่อนๆจ้ะ เพราะตามที่เขาเขียนมาเนาะ เขาจะมีรายละเอียดบอกด้วยนะจ๊ะ ตามนี้ห้ามใช้น้ำร้อน ห้ามเอาสกอตไบรท์อะไรเนี่ยขัดแรงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาห้ามอะเนาะ ก็ตามนี้แม่ต่ายก็ทำตาม ก็คือเขาบอกให้เอาแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับทำกับข้าวอ่ะ เช็ดๆ แล้วก็ใช้น้ำสะอาดล้าง สัก 4-5 รอบแล้วก็ผึ่งไว้นะจ๊ะ สำหรับขวดโหลที่เราจะใช้นำไปดองเหล้าบ๊วยกันเนาะ แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า หลังจากที่เราเอาแอลกอฮอล์อะไรเช็ด แม่ต่ายก็จะใส่น้ำแบบนี้เนาะ ก็ล้างไปสัก 4-5 รอบเนาะ ใช้น้ำสะอาดล้างไป ตอนแรกแม่ต่ายว่าจะเอาน้ำร้อนล้างทำความสะอาด แต่พอดีเขาเขียนไว้เนาะ ห้ามใช้น้ำร้อน ก็เลยต้องใช้น้ำเย็นเนี่ยนะจ๊ะ ล้างทำความสะอาดนะจ๊ะ 4-5 รอบนะจ๊ะ นี่ก็เป็นโหลที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็นำมาผึ่งให้แห้งนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋า นี่ก็เป็นขวดโหลนะจ๊ะ ที่เราจะใช้ดองเหล้าบ๊วยนะ ของแม่ต่ายจะใช้แบบแอลกอฮอล์เนาะ ฉีด นี่ก็คือแอลกอฮอล์สำหรับทำกับข้าวเนาะ เช็ดเช็ด เช็ดเช็ดแล้ว นี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เวลาเราใส่บ๊วยได้ชั้นหนึ่งแล้ว เราก็นำน้ำตาลกรวดนะจ๊ะ น้ำตาลกรวด มาเทใส่ไปเลยเนาะ จะจับใส่ก็ได้ ก็เทใส่แบบนี้ก็ได้จะง่ายดีเนาะ เป็นชั้นไปนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ เอาบ๊วยใส่ไปอีกนะจ๊ะ ก็การใส่ก็แล้วแต่ความถนัดเนาะ จะเทใส่เลยหรือว่าจะจับ ใส่แบบนี้ก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละ บุคคลเนาะ ก็ใส่เป็นน้ำตาลกรวด1ชั้น แล้วก็ ใส่บ๊วยไป1ชั้นก็คือสลับกันไปนะจ๊ะ ของแม่ต่ายก็คือจะใส่แบบนี้เลย เพราะว่าง่ายดี นี่ ใส่ไปอีก1ชั้นแล้วนะจ๊ะ ใส่ไปอีก1ชั้นแล้วก็จากนั้นเราก็เอาบ๊วยใส่ไปอีกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า การดองบ๊วยจะใช้เวลาประมาณ3เดือนถึง1ปีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ก็ใส่สลับกันแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ใส่สลับกันแบบนี้เนาะ เนี่ยก็คือโหลนี้8ลิตรนะจ๊ะ แล้วก็จากนั้น เราก็มา นี่ เป็นเหล้า 35% นะจ๊ะดีกรี สำหรับเป็นเหล้าสำหรับดองผลไม้อะจ้ะ ก็นี่ก็เขาก็เขียนไว้เนาะ เป็นเหล้าดองสำหรับ บ๊วย1ขวดก็เท่ากับ 1.8 ลิตรเนาะ เราก็เทใส่ไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะ ก็เทใส่ไป ลูกบ๊วย2กิโล น้ำตาลกรวด1กิโลกรัม แล้วก็ใส่เหล้า ที่ดองอ่ะ ดองบ๊วยเนี่ย2กล่องนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ตามที่เขาเขียนมาเนาะ นี่เราเทเหล้าไปก็เกือบจะหมดแล้วนะจ๊ะ เหล้าสำหรับดองบ๊วยเนาะ2กล่องนะจ๊ะเพื่อนๆ 1.8 ลิตร ก็คือ เนี่ย1กล่อง เขาจะเขียนไว้ 1,800 มิลลิลิตรนะจ๊ะ 1,800 มิลลิลิตร ต่อ1กล่อง ใช้อยู่2กล่องนะจ๊ะ โอเคจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ก็เป็นวิธีทำเหล้าบ๊วย สูตรทั่วๆไปของญี่ปุ่นนะจ๊ะ ก็ทำง่ายๆนะจ๊ะ แต่ใช้เวลาหน่อยเพราะว่า โอเคจ้าเพื่อนๆจ๋าแล้วเราก็ เนาะ ดองเหล้าบ๊วยญี่ปุ่น เสร็จแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เราก็รอเวลาเนาะ3เดือนถึง1ปีนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าว่าบ๊วยของเราจะออกมารสชาติยังไงแล้วก็มีรูปแบบไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงก็มารอ ชม ตอนเนาะ3 เดือนหรือ 1 ปีนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ต่ายจะทำคลิปลงอีกรอบนึงเนาะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าแม่ต่ายก็ครั้งแรกเนาะ ยังไม่เคยทำ ก็อยากทดลองทำเนาะ โอเคจ้ะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ยังไงแม่ต่ายก็ขอฝากเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ต่ายด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากมายจ้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า